ฟังสบายหู ดูสบายตา แล้วก็พาสบายใจเวลาเขารับข่าวสาร งานเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ รับฟังแจ้งเหตุร้าย รับฟังเรื่องราวที่ผู้บังคับบัญชาต้องถามตรง เราเป็นผู้ประสานเรื่องปัญหาเราเป็นผู้ประสานเรื่องภารกิจ จากผู้ให้บริการลงสู่คนรับบริการ เตรียมให้พร้อมเรื่อง ห้องสั่งการ บรรยากาศสิ่งแวดล้อมมันก็ต้องดีด้วย วันว่าศูนย์สั่งการไม่ได้ตำหมกงงไม่ลูกซีบอย่างนี้ เนี่ยเป็นหลับขยับกินอย่างนี้
จริง ใช่ไหมคะเราช่วยชีวิตคน เราช่วยชีวิตคนนะคะ ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นคนแล้วที่รอดชีวิตอยู่ใน แล้วน้องเขานี่ ทำงานยังไงแบบไหนเงินเดือนค่าตอบแทนมันเรื่องธรรมดาเนาะเรื่องค่าตอบแทนอะไรมันเรื่องธรรมดาที่จะต้องคิดถึง ถ้าใครที่มี อนาคตรออยู่ข้างหน้าที่ดีกว่าไม่ว่ากันเนาะแต่ใครที่อยู่ที่นี่จงภูมิใจนะคะหนูช่วยชีวิตคนเยอะมาก เราตั้งรับอยู่ที่โรงพยาบาลเราเห็นคนเข้าไป แต่ก่อนไม่รู้หรอกว่าเออมาแบบไหนมาเองหรือว่าไผมาส่งหรือว่าพวกนี้เป็นคนแจ้งแล้วไปรับมาบ่หู Service Behavior คือการบริการพฤติกรรมบริการเขาใช้คำพฤติกรรมบริการเนาะพวกเราทำอยู่แล้วล่ะทุกวันนี้เนาะทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำยังไงถึงจะ excellent คำ excellent คือเป็นเลิศ บอกง่ายๆคือว่าเหนือความคาดหมาย เนาะลองทบทวนไปเรื่อยๆเนาะที่บอกฟังทบทวนไปว่าเอ๊ะปัจจุบันเขาเฮ็ดอยู่ซ้ำนี่เฮ็ดยังไงมันจะเหนือความเหนือความคาดหมายก็คือคนที่มาใส่บริการคนที่โทรมาเขามีความรู้สึกว่า ว้าว โทรมาล่ะ ดีกว่าเก่า บอกม่วนขึ้น อยากโทรอยากเพิง เนาะ ดูประวัติ ไอ้นี่ทำงานการเงินได้บริเกียวยังเขาจะเม็ดได้แต่ว่าสามารถเข้าไปดูความลับของคนได้นี่โรงพยาบาลก็ทำก็มีมี มีขั้นตอนมีขั้นเขาเรียกว่าระดับชั้นของการเข้าถึงข้อมูลไม่ดีนะคะเพราะใครก็เปิดเข้าไปได้ ไปเฮ็ดอะไรแบบนี้ ทีแรกเออที่แรกยังไม่ได้ไปไปยังไม่ได้สานะ ไป ยางเจอกันจังๆแล้วถามคนนี้ว่าเออมามายังมาอะไรคะอาจารย์เนาะนายนี่ก็เออพาพาพาเพื่อนมาบอกทุกกูกากอันนี้พิษสังเกตอันนี้กลับไปแล้วอันนี้ก็บ่ได้ ชมร่มเฮาสิประสบความสำเร็จ ถ้ากูบ่ฮู้เรื่องนี้แล้วเอาไปบอกหมู่ นั่งนี่ก็ไปสืบคน ไปสืบคนจนพบว่าคนนี้เขามีเรื่อง มารับยา บอกโดดก็หูเลยจะทำยังไง มีวิธีการไหมจะเข้าไปบอกคนนี้กำลังวือด้วยนี่กำลังวือ ศูนย์แห้ง คะ เข้าไปคุยแทนให้จังไดเราจังสิออกมา จังไดจังสิว่างหู
อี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 คนหนึ่งอีคนที่โทรเข้ามาแล้วเราด่าเขาแล้วเพื่อนก็ไปห้าม แล้วให้สองคนเมาเซ็นเตอร์ เยอะ ที่เหลือกวน เดี๋ยวเป็นคนเมาให้
เรา เราเราอันนี้จะเข้ามาช่วยยังไง เอา เราอยู่แล้ว
นะครับก็มี พลเมืองดีนะครับมาเห็นนะครับ เป็นญาตินะครับมาเห็นนะครับ
ไม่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 
ครับว่าจะโทรประสานหนึ่งหกเก้านะครับ
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้าคนครับผม
พี่คะช่วยด้วยค่ะเพื่อนเป็นอะไรไม่รู้
เป็นอะไรครับผม
พี่คะเขาชักค่ะ
ชักชักที่ประวัติเขามีโรคชักหรือเปล่าครับผม
ไม่รู้ค่ะพี่รีบมาตอนนี้ได้ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับฟังใจเย็นๆฟังฟังฟังพี่ก่อนนะครับผมตอนก่อนหน้านี้เขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าครับผม
ไม่รู้ค่ะพี่ ไม่รู้อะไรเลย
อ่าขอสถานที่เกิดเหตุหน่อยนะครับผม
โอ้ยตรงนี้นะคะพี่
ตรงไหนครับตรงนี้ตรงไหนครับผม
ค่ะหน้าหน้าโอท็อปค่ะ
หน้าโอท็อปนะครับผมผู้ป่วยเป็นผู้ชายผู้หญิงครับผม
ผู้หญิงค่ะพี่รีบมาได้ไหมคะจะขับเลยได้ไหมคะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวสั่งรถให้ครับผม
หนึ่งหกเก้าหรือเปล่าคะ
ค่ะหนึ่งหกหกเก้าสวัสดีค่ะ
ทำไมครึ่งชั่วโมงแล้วรถไม่มาเลยคะ
อ๋อแจ้งรถออกให้แล้วนะคะตอนนี้อาการผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าตอนนี้คนไข้หยุดชักแล้วค่ะ มีอาการอ่าให้เขาทำยังไงบ้างคะ
เอ่อให้จับนอนพื้นราบนะคะไม่ต้องเอาแรงอากาศให้นอนตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ
รีบๆมานะคะเพื่อนหนูอาการไม่ดีแล้วค่ะ
เอ่อผู้ป่วยมีน้ำฟูมปากปัสสาวะราดไหมคะ
ไม่มีค่
ได้ทะเลาะกันกับใครไหมคะ
เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ
ตอนนี้ผู้ป่วยรู้สึกตัวหรือยังคะ
ไม่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอ consult พยาบาลค่ะ
ฮัลโหลครับอันนี้เป็นคุยสายกับคุณหมอนะครับ
พี่คะหนูจะไปทำไม
อ่าก็อ่าฟังพี่นะครับตอนนี้รถกู้ชีพกำลังไปแล้วเนาะเอาใจเย็นๆนะครับอ่าถ้าเรามีสติเราก็จะช่วยอ่าเหลือเพื่อนน้องได้เนาะ อ่าตอนนี้น้องอ่าก่อนหน้านี้น้องได้ทะเลาะกับใครไหมครับ
เขาทะเลาะกับแฟนค่ะ
อ๋ออ่าน้องมีอาการอ่ามือจีบเท้าอ่ามือจีบเกร็งหายใจเร็วไหมครับ
จีบค่ะจีบแต่ตอนนี้หายจีบแล้วค่ะ
อ่าอ่าฟังพี่เนาะปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่รถกู้ชีพจะไปถึงเนาะ
ทำยังไงคะ
อ่าน้องมีถุงอ่าถุงหูหิ้วไหมครับ
ถุงแถวนี้มึงไม่เอาถุงมาไม่เอาถุง
อ่าแล้วน้องก็เจาะเจาะที่ตรงเจาะตรงก้นเนาะเดี๋ยวอ่าทำตามที่พี่บอกนะเจาะตรงก้น เจาะที่ก้นถุงเนาะ
เอาถุงใส่ตรงไหนคะ
อ่า แล้ว แล้วก็เอาเหมือนเราจะอาเจียนอ่ะเหมือนที่น้องตอนที่น้องจะอาเจียนเอาถุงครอบจมูก
ครอบจมูกแล้วค่ะครอบปากไหมคะ
แล้วก็ เอาครอบบริเวณจมูกครอบปากนั่นแหละให้เพื่อนน้องหายใจในถุง
เพื่อนหนูจะตายไหมคะพี่ทำแบบนี้นะคะ
แล้วก็ อ่าอย่าลุมอย่าลุมเพื่อนเนาะให้อยู่กับให้อยู่กับเพื่อนคนเดียวก็ได้อ่าอย่าลุมเพื่อน
ดู
อ่าแล้วก็ให้เพื่อนหายใจเข้าออกช้าๆนะครับเดี๋ยวรถกู้ชีพตามไปเนาะ อ่าให้เพื่อนหายใจ
ช้าคือช้ายังไงคะพี่
อ่ะ ช้าช้าช้ากว่าเดิมช้ากว่าที่น้องหายใจปกติอ่ะ อ่าตอนนี้กู้ชีพถึงหรือยังครับ อ่าพี่พี่ขอคุยกับกู้ชีพหน่อยครับ
ค่ะกำลังทำค่ะ
ตอนนี้คนไข้มีอาการเป็นไงบ้างเนาะ
ตอนนี้ผู้ป่วยรู้สึกตัวดีค่ะ
รู้สึกตัวดีเนาะวัดสัญวัดสัญญาณชีพได้ไหมครับ
ร้อยยี่สิบแปดสิบค่ะ
ครับเขาได้เท่าไหร่ครับ อาร์ อาร์ เท่าไหร่
เอาร้อยค่ะ อายี่สิบสอง
อ่าโอเคคนไข้อ่ารู้สึกตัวดีหายใจปกติแล้วเนาะตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังนำส่งคลินิกนะคะกำลังเคลื่อนย้ายออกจากที่เกิดเหตุนะคะ
ครับผมนำส่งเลยครับ
ค่ะ ร้อยยี่สิบห้ารพค่ะ
เยี่ยว
โอ้ยมาลำดีทุกวันเนาะ อ่ะ รับแล้วแม่
เมียบ่มานำเลย
สบายใจ
ครับเมีย
ม่วนแล้วบ่ อันนี้สิเมื่อนี่ ลูกชายอยู่เมื่อนั่น เมื่อนี้แซ่บไปวันนี้
บ่เมื่อนะเจ้างามปานนี้
บ่เมื่อก็สิได้เมื่อแหละมื้อนี้มึงสินอนเมื่อหรือสิย่างเมื่อ
ยังอ่ะเป็นยังอ่ะ ตายแล้วตายแล้ว แหว่กูหัวแตกเลยเป็นยังเป็นยังเป็นยัง บอก เดี๋ยวโทรให้โทรให้ ฮัลโหลครับ
หนึ่งหกเก้าสวัสดีค่ะวินตารับสาย
ผู้คนที่ตายแล้วนี่ไม่จะมาเล่าทีเลย
ใจเย็นๆค่ะผู้ป่วยเป็นหยังเนาะ
ป่วยหัวแตกนี่
มันไปถึงหยังมากคะหัวแตก
ผมพูดตีว่าผมพูดตีหัวแตกวะ
ใจเย็นๆค่ะ
เร็วเร็วๆนะ
ตอนนี้คนเจ็บได้สติบ่คะ ตอนนี้คนเจ็บได้สติบ่คะ
บอบอบอมาเดี๋ยวคุยกับเมียเขาเด้อ
ยังหายใจอยู่บ่คะ
พองี้ดามแล้วบ่หายใจแล้วแล้ว
ใจเย็นๆนะคะขอรายละเอียดก่อนหนูบอกพี่
ที่ว่าเขาบอกว่าคนตากแดดแล้ว
ใจเย็นๆค่ะบ้านหยังเนาะ
เปล่ามาแน่เปล่ามาแน่สิซออะไร
บ่สอนหูบ่คะสิไปหาถือบ่เนาะ
โหลดค่ะมองมีแล้วค่ะมองมีแล้วค่ะเร็วเร็วเร็ว
โทษนะคะหนูรับทางจังหวัดเด้อ
โอ้ย
อยู่บ้านหยังเนาะอยู่บ้านหยัง
ฮะ
อยู่บ้านหยังคะบ้านไหนตำบลไหน
ข้างบ้านอบตเนี่ย
อ่านแป๊บนึงนะคะ
ครับหนึ่งเก้าบนครับ
ครับอยู่บ้านข้างโอหมู่แปดตำบลตากแดดครับเร็วเด้อป้ามาอยู่หน้าวัดนี่
บ้านไหนครับ
ข้างโอข้างโอ
ข้างโอหมู่แปดนอกตำบลตากแดด
แม่ป้ามาแล้ว
ตายแล้วค่ะตายแล้ว
ตายแล้วรถออกไปหาข้าวนึงนะครับ
ตายแล้วนี่ค่ะหายใจแล้วนี่ เปล่ามากค่ะเร็วเร็ว
รถออกไปแล้วรถออกไปแล้ว
แล้วรถมาหรือยัง เร็ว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 
รถออกไปแล้วครับ
ซ้ายล่ะ
อ่าป้ารถออกไปแล้วเดี๋ยวคุยกับพยาบาลหาเด้อ
เออ
เป็นจังไดดีเป็นจังไดดีเลือดบ่เศร้านี่
เรื่องของเช้านี่ทำยังไง
สวัสดีครับ
โอ้ย มันไงตายแล้วนี่หัวกันแตกเลยอานี่
สวัสดีครับอาจารย์ผู้สายครับ
ครับผม
วันนี้คนไข้รู้สึกตัวไหมครับ
คนไข้หัวเราะอยู่
คนไข้เป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้ชายสามสิบ
ตอนนี้ยังรู้สึกตัวไหมครับ
หายใจอยู่
หายใจอยู่ตายใกล้ตายอ่ะเมียเมียหนีตะกี้
ถามว่าหมูซึกโตว่าไปถามว่าหาย ใจบ่
หูซึกอยู่
หูซึกโต
หายใจแล้วหายใจแล้ว
อ่ะอันนี้คือศูนย์สั่งการในเมืองแล้วเราบริสุทธิ์ไปกับรถหารถจะข้าวเด้อ
โอเคโอเค ฮัลโหล พอสายแล้วนี่
อ่ะรถมาหอดหรือยังเนาะ
เออกูชี้มาแล้วนี่
อ่ะครับขอคุยน้ำเพลินนะพี่
ฮัลโหลค่ะกู้ชีพคุณธรรมค่ะ กู้ชีพตากแดดค่ะพี่
พี่ตาแดงมาผู้ป่วยเป็นอะไรแน่
ตายแล้ว
ตอนนี้ผู้ป่วยหมดสติปลุกไม่ตื่นค่ะกำลังทำการปลุกอยู่ค่ะ
อ่าหายใจอยู่เนาะ
หายใจอยู่ค่ะพี่หายใจอยู่
ปลุกตื่นไหม
ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วค่ะเพิ่นเมาพี่เพิ่นเมา
เมาซื่อ สัญญาณชีพมาได้หรือเปล่า
เพิ่นฟื้นแล้วเด้อพี่เด้อเพิ่นเมาซื่อ
ไปเพิ่นไปโรงพยาบาลดีกว่า
ๆไปไปหัวแตก
ขอสัญญาณชีพแน่
บี พี ตอนนี้ยี่สิบส่วนแปดสิบค่ะเขาหนึ่งร้อย อาร์ ยี่สิบสกอร์ สกอร์ E สี่ V ห้า A หกพี่สกอร์เต็ม
ครับผมกู้ชีพตากแดด
มีอาการเมาสุรารุนแรง
โอ้ยสิตายเองก็เป๊กอยู่เนาะ
ครับกู้ชีพตากแดด
เดี๋ยวทำแผลแล้วนำส่งโรงพยาบาลตะการนะคะพี่
ครับผมกู้ชีพตากแดดนำส่งโรงพยาบาลนะครับ